ใครอยากเป็นเศรษฐี
เอาไปไหลแบบตูมเดียวนะ
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
ผู้ใดอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ ใครอยากเป็นเศรษฐีพี่บัวน่ารักมาเด้อ
ว่าช็อต
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
ยังไม่ได้ผ่านเดี๋ยวโอเคเยอะไป
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
เอ็มไปตอบคอมเมนต์หน่อย ใครอยากเป็นเศรษฐีคุณคุณหนึ่งกาลินกาลิน
แอนแอนวันนี้
โอ้ไม่หา
เอ็มมีคนชมมึงน่ารักเหรียญปะ
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
ผ่านไอ้เหี้ย
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
วู้
เธอไม่รักไม่รู้
ไอ้เหี้ยใจบางเลยรักกูชอบเพลงนี้เพลงนี้ดี มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ไม่เคยแปลกใจบ้างเลยรัก
หันมาทางกูใครไม่เคยใจเธอทุกวัน
ลองผิดเลย
ใครไม่ไปใส่ใจเธอทั้งมันใครอยากเป็นเศรษฐีใครอยากมีเงินทองทุกทุกวัน
ใครอยากเป็นเศรษฐีแม่นะผม
อะไรอะเฮ้ยไม่เอาดิไผ่
ใครอยากเป็นเศรษฐีผมผม
สองซ้ำโอ้ไอ้เหี้ยผ่าน
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
ใครเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
ไอ้เหี้ยผ่าน
พี่ละไม่มีหล่อหลอกรักของพี่ละไม่มีหล่อหลอกไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก๋ง
เอาดิเอาดิเอาดิ
ประจำตัวประชาชนของพ่อผมอยู่นะ
เป็นเศรษฐี
จันสีจันสี
ใครอยากเป็นเศรษฐี ผมอยากเป็นครับผมผมอยากเป็น แต่ตอนนี้ช่วยผมตามหาพ่อหน่อย
อะไรอะอะไรอะ
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
ไอ้เหี้ยไปต่อต่อ
ชนะสิชนะสิ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผ่าน
ใครอยากเป็นเศรษฐี
จันสีจันสี
ไป
เฟิร์สนะสิ
อ้าว
เล่นไม่จบดิ
ขอบคุณมาก
ใครอยากเป็นเศรษฐีไม่อยากเป็นหรอก
สตันสตัน เอ่อ
ทำยังไงดีมีอีกแล้ว
โอเคผ่าน
ใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ไอ้
เอางี้ว่าไงคะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผ่าน
ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันสิ
ไอ้เหี้ยผ่าน
ใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ไม่มี
สาม
ใครอยากเป็นเศรษฐีพี่น่ะสิ
ใครอยากเป็นเศรษฐี คนค่ะ
ไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
โอเคโอเคตัดโอเคตัดตัดตัด